เห็นน้ำไหมครับนี่ น้ำในเนื้อจาก หวานเจี๊ยบหวานอร่อยมาก สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยมีต้นไม้ไหมเพื่อนๆรู้จักต้นหนึ่งนะครับ เห็นลูกไหมเนี่ยรู้ไหมครับว่าลูกอะไร อันนี้เขาเรียกว่าลูกจากนะครับ ต้นจากต้นเนี้ย ถ้าพูดถึงในในในกรุงเทพมหานครเนี่ยครูโยคิดว่าที่สวนครูโยเนี่ย น่าจะมีเยอะที่สุด เพราะว่าน่าจะมีถึงถึงร้อยต้นได้ <laughs> นะครับ ในสวนต้นจากก็จะมีแบบเยอะไปหมดเลย หลาย ๆ จุดนะครับ ถ้าจะบอกว่าที่สวนครูโยเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่น้ำจืดนะครับ แต่ปลูกจากได้ อืม ที่จริงกว่าจะปลูกได้นี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยครูโยไปซื้อต้นพันธุ์มาจากเขาเรียกว่าตลาดบางน้ำผึ้งมั้งตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็ไปซื้อมาครั้งละห้าต้นสิบต้น ก็ซื้อมาเรื่อยๆ ซื้อมาครั้งแรกปลูกไปก็ตายหมด ครั้งที่สองก็ตาย แต่จำไม่ได้ว่าครั้งไหนไม่รู้แหละ มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะเขารอดมาหนึ่งต้นพอรอดมาหนึ่งต้นแล้วครูโยก็ปลูกประมาณสี่ห้าปีอ่ะกว่าเขาจะออกลูก อาจจะถึงห้าปีได้ พอเขาออกลูกปุ๊บเขาก็ร่วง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 มาครูโยก็เลยขยายพันธุ์นะครับ ก็จะบอกว่า ถ้าเพื่อนๆไปซื้อตามตลาดที่เขาขายอะตลาดตลาดอะไรก็แล้วแต่ที่ที่เป็นน้ำกร่อยอะแล้วซื้อพันธุ์มาปลูกเนี่ยโอกาสตายสูง เพราะว่าน้ำกร่อยกับน้ำจืดเขาเนี่ย พอตอนเปลี่ยนน้ำเนี่ยต้นจากเขายังปรับตัวไม่ได้ แต่ถ้าเป็นจากที่สวนคุโยเนี่ยเป็นจากน้ำจืด คิดว่าในส่วนตัวคิดว่าเขาสามารถที่จะไปปลูกที่ไหนก็ได้ ถ้าถ้าได้ความชุ่มชื้นพอนะครับ เพราะว่าเขาชินกับน้ำจืดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆที่คุโยปลูกต้นจากมานะครับ อืม ที่จริงคุโยก็อ่านมาหลาย ๆ อย่างว่า ต้นจากเนี่ยเขามีประโยชน์มากมายเลย เขาบอกก้านๆอะไรพวกเนี้ยก้านๆพวกนี้เขาก็ทำฟืนเอาไปตากแห้ง ใบก็เอาไปทำยาสูบ ใบใบอ่อนก็จะใช้ยอดอ่อนๆเนี่ยยอดยอดยอดแบบเนี้ย อาจจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงต้องใหญ่กว่านี้หน่อยนึงก็เอาไปฉีกใบทำยาสูบนี่ยอดต้องยอดนี้ นี่ยอดเนี้ยทำยาสูบได้นี่เนี่ยยอดมันอย่างเงี้ย ที่เอาใบไปทำทำม้วนม้วนสูบยาสูบเพื่อนๆดูนี่ก็ตรงอยู่นี่แล้วก็จะมีลูกลูกเล็กๆลูกอะไรก็ไม่รู้อ่ะลูกแบบที่เขาออกใหม่ๆอ่ะเพิ่งออกเป็นเรียกหมูจากหรืออะไรสักอย่างอ่ะออกมันเพิ่งออกดอกอ่ะเขาก็เอาไปแกงอะไรได้ แต่แต่คนทั่วไปเนี่ยที่ ที่รู้ๆเนี่ยคือลูกจาก ลูกจากเนี่ยก็คือว่าเอาไป เชื่อมกับน้ำเชื่อมมาไปต้มกับน้ำเชื่อมแล้วเป็นลูกจากเนี่ยก็ประมาณอย่างเงี้ย ครูโยกว่าจะดู มันดูยากนะว่าเขาขนาดไหนถึงจะกินได้ อย่างสองอันอย่างเงี้ย ดูดูก็ สีก็ใกล้ๆกันเนี่ย แต่ครูโยก็ไม่รู้ว่าไหนกินได้ต้องลองดู <laughs> ครูโยก็เลยมาเฉาะ ดูนี่หนึ่งรู มาเฉาะดูแล้วนี่ ก็คือ เนื้อก็น่าจะใช้ได้แล้ว เดี๋ยวอันนี้เฉาะลองไปก่อนเดี๋ยวต้องเฉาะให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่ง การจะเอาออกยากมากเลย นี่ออกแล้วนี่ นะ ถ้าดมอย่างเงี้ยดมดมตรงเนี้ย เขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะของเขาหอม หอมแบบเหมือนดอกไม้เหมือนดอกไม้ไทยๆอ่ะ แต่เป็นกลิ่นของลูกจากเนี่ย นี่มงใหญ่มากเลย เอาอันเนี้ยครูโยลองแล้วก็คือเนื้อใช้ได้แต่อาจจะแก่ไปนิดนึงแต่อันนี้ไม่ได้ลองเดี๋ยวจะมาลองอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผ่าลองอันนี้ดูก่อนนี่ วิธีการผ่าแบบบ้านๆของครูโยก็คือมาใช้ต้นมะพร้าวเป็นเขียง <laughs> นี่ ดูเนื้อกันเลยนะครับ อือหือ ดู โอ้โห น้ำแบบ เพื่อนๆเห็นดูเนี่ยเนื้อเนื้อแบบ อย่างเงี้ยเขาเรียก เนื้อนางฟ้า วิธีกินก็มีเอามีดเอาเล็บนี่แล้วก็หยิบเนื้ออุ้ยอดอีกเนี่ยมันลำบากลำบนแล้วเกิน ที่สองก็ใช้อย่างเงี้ย เขาจะใช้เล็บ แล้วก็เอามากินอุ้ย ยังไม่ได้กินอีก ต้องได้กิน อืม อืม นี่ ขาวๆเลย นี่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้มันจะลุ่นหลุดร่อนออกมาได้เลยนี่ ถ้ากินสดๆก็กินได้ ก็จะมีรสชาติหวานนิดๆออกมันหน่อยๆแล้วก็เคี้ยวก็นุ่มๆ ถ้าเพื่อนๆกินลูกชิดนะคล้ายๆกับลูกชิดคล้ายๆกันมากเลยนะครับ จากนี้เสร็จคุโยแล้วแต่เนี้ยเพื่อนๆลองดูสีอันเนี้ยสีสีของทลายเนี้ย โอ้โห สีของทลายเนี้ย กับสีทลายเนี้ยคุโยมันใกล้ๆเคียงกันมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเนื้อใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาลองดูกันนะครับ อืม ขึ้นเขียง อาจจะใกล้เคียงอาจจะอ่อนได้หน่อย อ่อนไปนิดนึง ใกล้เคียงกันเลยนะครับ อืม ได้ทั้งคู่เลยสองทลายใหญ่ๆเสร็จกุโย ตัด กิน ทลายนี้จะเนื้อบางกลับมากินนิดนึง แต่ก็ได้แล้ว มีน้ำด้วย ตัดแล้วตัด เพื่อนๆนี่ดูดิ สวยมากเลย หนึ่งทลาย เดี๋ยวทลายนี่เดี๋ยวค่อยมาตัดทีหลังครูโยกำลังจะบอกว่า ที่ครูโยปลูกต้นจากเยอะๆเนี่ย จุดประสงค์หลักของครูโยเลยนะว่า ครูโยจะทำน้ำตาลจากต้นจาก ก็เคยเห็นจากคลิปวิดีโอต่างๆของคนอื่นเขาเนี่ยแล้วก็อยากจะทำ แล้วก็ทำมาแล้วหลายๆครั้งก็ยังไม่สำเร็จ อืม ถ้าใครมีแบบ ทำสำเร็จแล้วมาดูคลิปของครูโย เคยทำน้ำตาลจากต้นจากแล้วมาดูคลิปของครูโยเนี่ยอยากให้เม้นสอนสอนกันบ้างว่าเลือกมงจากยังไง แล้วก็ทุบทุบทุบงวงจากยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ อะไรนะวัสดุอะไรใส่ใส่ในก่อนที่จะลองน้ำตาลจากจากอย่างเงี้ย ครูโยทำตามหลายๆคนแต่ยังไม่สำเร็จเพราะว่า อาจจะ เหมือนกับไม่ได้เห็นของจริงอะ แต่ถ้า มีเวลาก็อาจจะอยากดูว่าใครทำ ใครทำน้ำตาลจากอะอยากจะไปศึกษาดูงาน นะครับ เพราะว่าครูโยปลูกเยอะสามารถจะทำน้ำตาลจากได้เยอะๆมากเลย เพื่อนๆดูเนี่ยแต่ครูโยไม่ได้ดู ไม่ได้ดูแลเขาก็ปล่อยแค่ตัดตัดใบจากก็อาจจะรกๆเนี่ยตรงนู้นก็ยังมีอีก เนี่ย ยาวไปนู่นเลย ง่ายแล้ว ก็เนี่ยเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ย อันนี้เขาเรียกหม่งหม่งจากที่มันเขาเพิ่งออกจากจากดอกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ก่อน เพื่อนๆดูอย่างเงี้ย เขาเพิ่งออกดอกมา ตรงนี้จะเป็นเกสรตัวผู้ ตรงนี้เป็นเกสรตัวเมียที่จะติดลูกเป็นจากมงใหญ่ๆอ่ะ นี่ ที่จริงตรงเนี้ย เขาก็เอาไปกินได้ เนี่ยตรงเนี้ย แต่ครูโยทำอะไรทำไม่เป็น <laughs> แล้วก็ขนาดอย่างเงี้ย แบบนี้เขาก็ไปกินได้เขาบอกว่าที่ที่เคยนั่นนะเขาจะอุ้ย เพื่อนๆดูตรงเนี้ย เขาบอกว่าเขาจะเอาขาวๆตรงเนี้ย ขาวๆเนี่ยขาวๆเนี่ย เนี่ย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  เนี่ยเอาไปทำ ไปทำอาหารแกงปักใต้ ฝาดฝาดมันมัน <laughs> ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนด้วยดีมาโดยตลอด ก็สำหรับวันนี้เรื่องจากก็ต้องจากกันเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ